ฮัลโหลพี่คายวันนี้ทำอะไรลูก
ทำการบ้าน
ทำการบ้านไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมลูก
ไม่ได้ไป
เนาะ ทำอะไรมั้งคะวิชาอะไรคะลูก
เอ่อ การศึกษา
การศึกษา หัวข้ออะไรอะคะ
เศรษฐกิจพอเพียง
ของใคร
ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไหนเปิดมาดูซิ อ่าฮะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ไหม แล้วข้างหลังลูกเขียนอะไรคะ
ประวัติ
ประวัติอะไรอะอ่านให้ฟังหน่อยสิคะ
ระบบเศรษฐกิจพอเพียงเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าหนึ่งเจ็ด โดยเริ่มต้นจากพระบรมราชานุวงศ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาล เอ่อ พระท่านแก่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเน้นความสำคัญในการพัฒนาประเทศแบบสร้างพื้นฐานคือพอความพอมีกินพอใช้
ของใครคะลูก
รเก้า
รเก้าใช่ไหม แล้ววิชาอะไรที่ลูกทำไปแล้วอันนี้วิชาอะไรคะที่ระบายสี
ภาษาจีน ภาษาจีน
ไหนมามีมองไม่เห็นเอามาสิ ภาษาจีนใช่ไหม มามีมองไม่เห็นนะลูกตั้งกล้องไม่ได้ อือฮะภาษาจีนใช่ไหม แล้วอันนี้ของของพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมคะ จะเสร็จหรือยังคะ
อีกนิดนึง
วันนี้น้องไปไหน
ไปโรงเรียน